อันนี้เป็นความฝันเด้อนี่เด้อเออแต่ว่าก็จักสิเป็นจังได
ครับ
ฝันว่าจริงๆเพิ่นว่าเลขนี้มันก็ธรรมดาผิดพลาดได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเออ
อ๋อ
ในความฝันดิแต่ว่าเฮาก็ บันเพ็ญเพี้ยนไปนำแน่มาบอกในความฝันผู้เป็นตาปะขาวนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขตัวที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้จังซี่เด้บาดนี้
ครับ เป็นตามั่นใจแท้ครับมื้อนี้
เออมั่นใจอยู่งวดนี้มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่เนาะ
มั่นใจคู่งวดให้รวดหันบ่แม่นจักงวด
บ่แม่นจักงวดจั่งใดหัวแต่หลุดงวดว่างหนึ่งนี่หนึ่ง
เออ เอองวดเมื่อกี้นี่หลุด
ครับ เพิ่งจะหลุดงวดเมื่อกี้นี่หนึ่ง
แม่น
<laughs> สามงวดมาเนาะบาดนี้ก็มาหลุดบ้า
อืม
โอ้แต่ว่าก็เลขงามเป็นตามาอีหลีเนาะแปดห้าสองกับแปดห้าศูนย์
จะมา แม่น
แต่ว่าบ่มา
บ่มา
เสียดายคัก
<laughs> เสียดายบัดที่มามันมาศูนย์เก้า
มามาศูนย์ศูนย์เก้าตัวหาซื้อยากๆ
อืม แม่น
โอ้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับพ่อหอยเพราะว่า
บ่ บ่เป็นหยังมันพลาดได้เนาะ
มัน แม่นแม่นแม่นของพวกนี้มีพลาดมีเข้ามีหลุดได้
มันพลาดได้ แม่นมีหลุดได้
ครับ มันกลายเป็นอดีตไปแล้วนี่ครับ
<laughs> แม่นอยู่
เนาะงวดวันที่งวดวันที่หนึ่งนี่กลายเป็นอดีตไปแล้ว
แม่น เออ
ครับ อดีตนี่เราต้องปล่อยว่างแล้ว
ปล่อยว่างแล้ว
<laughs> บ่ว่างบ่ได้
<laughs> บ่ว่างบ่ได้
มัน เนาะ
เออ
คิดมากนำก็แฮ่ง
คิดมากบ่ได้
เหลือใจติ
เออ
บอกถึงอนาคตงวดหน้าวันที่สิบหกนี่บาดนี้ครับพ่อหอย
แต่อนาคตงวดหน้าวันที่สิบหกนี่แนวทางพ่อหอยก็บ่มีหยังดอกเพราะว่าอันนี้เป็นความฝันเด้อนี่เด้อเออแต่ว่าก็จักสิเป็นจังได
ครับ
เออ
ไปพิจารณาเบิ่ง
คอยพิจารณาเบิ่งแต่ว่าความฝันนี่ฝันว่าจังซี่
ครับ
เลขมันคือสิยังตัวเก่านี่ล่ะมันมาจังซี่แหมมาอันเพิ่นมาให้เพิ่นว่าเลขนี้มันก็ธรรมดาผิดพลาดได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
เออ ในความฝันดิ
ในความฝัน
ในความฝันผิดพลาดได้แต่ว่าเฮาก็บันเพ็ญเพี้ยนไปนำแน่ไหว้พระสวดมนต์ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่า
ในความฝัน
ครับ
ครับ
ปู่มาบอกแม่นบ่ครับนี่
มาบอกในความฝันก็ผู้เป็นตาปะขาวนี่ล่ะ
ครับ
เออแต่ว่าเพิ่นก็ให้เห็นลางๆเพิ่นบ่ให้เห็นอันอันนี้ในความฝันก็เลย
บ่ได้เห็นชัด
บ่ได้เห็นชัด
เห็นพอรู้ว่าเป็นปู่
แม่นเพิ่นว่าค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยสร้างว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
เออ
อืม
เพิ่นให้แนวทางมาจังซี่แต่ว่าพ่อหอยอันนี้ความฝัน
ครับ
แต่ว่าเลขตัวที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้จังซี่เด้บาดนี้
ครับ
ให้มาอันศูนย์ห้าเจ็ดงวดนี้
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดล่างสองเก้า
โอ้ยให้ทั้งหมดทั้งล่างเลยตัวนี้
แม่นงวดนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างเออจักสิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
เพราะว่าพ่อใหญ่หอยก็คือเห็นนั่นละวันต่อไป <laughs> งวดว่าจี้หลุด
<laughs> ครับ
แนว มันเป็นความฝันมันก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ครับผม
เออ
อืม
ก็ให้แนวทางเบิ่งขันมากกะลอกเส้นดวงเล็กๆน้อยๆหาลอตเตอรี่ไว้เออ
ครับ ครับ บาดนี้ คือว่าทำพิธีปู่บ่ให้เฮ็ด
ปู่บ่ให้เฮ็ด
อืม
ทำพิธีปู่บ่ให้เฮ็ดแต่ว่าจะหาเวลามือเพิ่นบ่อยู่
<laughs> เอาสิลอยบ่
<laughs>
<laughs> เอาเอาบ่ปู่เพิ่นว่าจังไดก็จังซั่นล่ะเนาะพ่อหอยเนาะ
เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
นะครับ เพิ่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมีรายการพาไปเฮ็ดทางไกลพู้นละแถวสาแก้วพู้นละ
อืมแต่ว่าอยู่นี่ปู่บ่ให้เฮ็ด
<coughs> บ่ให้เฮ็ด
ปู่ว่าเซาเฮ็ดซะว่าติ
เพิ่น เซาเฮ็ดช้าเพราะว่าขาบ่ทันได้ดีเทื่อ
ครับ
เออก็เลยอยากฟังฟังครูบาอาจารย์
ครับผมได้ยินอยู่ได้ยินอั่นอ่าผู้ใหญ่บ้านเก่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่ว่า ปู่บ่อยากให้พ่อหอยเฮ็ดเพราะว่าพ่อหอยคือเห็นนี่เนาะสภาพนี่เนาะยังเจ้าของยังยังเจ็บยังป่วยอยู่แล้วก็
แม่น ยังเจ็บยังป่วยอยู่
เพิ่นว่าเคราะห์กรรมยังบ่ทันเบิด
ยังบ่ทันได้หมด
ก็เลยว่าอยาก
แต่ว่าก็ใกล้แล้วละว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ให้หมดช่วงเคราะห์ช่วงกรรมก่อนอยากเฮ็ดจั่งค่อยเฮ็ดไปจั่งซั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่น
อืมปู่เพิ่นตุดอ่า
ช่วงนี้เพิ่นห้ามมาอยู่ก็เลยบ่อยากกันอยากขัดเพิ่นปานใด
เพิ่น เพิ่นเป็นห่วงพ่อหอยเพิ่นเป็นห่วง
เพิ่นเป็นห่วงแม่น
ครับ เพิ่นย้าน
สุขภาพบ่ดีคันเฮาเฮ็ดอันมันก็บ่แน่นอนรู้ดิ
ครับ ครับ
มันบ่แน่นอนอืมก็พอหอยก็มีแนวทางแต่ความฝันนี่ล่ะ
อืม เอาความฝันไปงวดนี้เอาความฝันไปเนาะ
แม่น เอาความฝันไปแต่ว่าความฝันนี่ก็มันเคยคิวเคยเข้าอยู่ว่าต่อไป
ครับ แม่นแม่นแม่น
เออเพราะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาสร้างค่าผู้เพิ่นมีแรงบันดาลใจให้เฮาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างจังซี่ล่ะพี่น้องก็ฟังเบิ่งอ่าพ่อหอยก็มีแนวทางให้ได้เท่านี้ล่ะอืม
ครับ ศูนย์ห้าเจ็ดว่าติพ่อหอย
ศูนย์ห้าเจ็ด
อันนี้น่าสิเป็นบนบ่ครับพ่อหอย ฮะ อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกว่าในความฝัน
ครับ
อ่ามันสิมันกินละมันจะช้าคือกันแต่ว่าจะปาก
<laughs>
คันเพิ่นขัดแล้วมันมันมันลงโลดแบโลดนะแต่ก็มาตามหลักที่เฮาปักไว้ดี
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ส่งซิกอีหยัง <laughs> ส่งซิกอีหยังเมื่อกี้นี่เบิ่งบ่ออกเลยบ่ได้ยินพร้อมเอ่อเอาเอาบ่เป็นหยังเนาะเลขสามตัวกะคันมากกะอะคิดว่าสิเป็นนะคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางบนนั่นล่ะ
แล้วแต่มัน
บ่อยบ่อยากเว้าแฮงบ่อยากเว้าหลาย
อืมเว้าบ่ได้อันคันเพิ่นฮู้แล้วมันแว่โลด
ครับอืม
มันแว่โลด
ครับ
อืม
อย่าเว้าหลายเถาะเอาซ้ำนี่ล่ะติ
เออเออใช่
เอาไปโลดศูนย์ห้าเจ็ดกับสองเก้านี่ล่ะเนาะ
แม่น
เอา
อืมก็เป็นแนวทางเราเบิ่ง
ครับ
คันได้หามเราแว่โลด
ครับ
อืมทุ่มบ่ได้ก็บ่ออก
ก็เลย ครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขัดปูเถอะเนาะ
แม่นเฝ้าคัดเถอะ
ครับผม
<laughs> มันสิมันจีนี่ล่ะแต่ว่าบ่ให้เพิ่นฮู้
ครับ เอานี่พ่อหอยเดี๋ยวเด้ออัน ศูนย์ห้าเจ็ด อ่ะผมบอกเขียนดอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเอาพ่อพ่อหอยบอกล่างสองเก้านี่นะเนาะ
แม่น
โอ้โอ้โอ้พ่อหอยบอกอยู่ว่าล่าง ล่างสองเก้า
อืม หาชื่อลอตเตอรี่ไว้
ครับ จัก
เลขหน้าเลขหลังก็ซื้อไว้รถ
ครับว่าถ้าติดศูนย์ห้าเจ็ด
<laughs> แม่นว่าจะติดศูนย์ห้าเจ็ด
อยู่หน้าก็เอาอยู่หลังก็เอา
เอา
ครับ เบิ่งเด้อครับลอตเตอรี่ลองไปจับไว้เด้อเราครับ
ยางละใบก็ไป
อย่างละใบก็ว่าไปเนาะพ่อหอยเนาะ
เออพอได้ทุนขึ้น
<laughs> พอได้กินได้ท่าน
แนวทางของหอยมีแค่นี้ละ
เดี๋ยวได้พ่อหอยสู้มาไก่ก่อน อ้าวนี่เด้อครับเลขฝันพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ดนะครับงวดวันที่สิบหกมิยอหกหกนะครับ แล้วก็ตัวเลขนั้นสามตัวปูมาให้ไว้นะครับเอาไปศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ล่างสองเก่า อย่างละเม็ด
อย่างละเม็ด
นะครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
สาม สามตัวหนึ่งเม็ดสองตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งหางสองตัวหนึ่งหาง
แมน
นะครับแต่ว่าจังใดก็เป็นแค่แนวทาง
แนวทาง
นอกของหอยเนาะ
เอาไปเสี่ยงดูฝันดูว่าก่อน
ครับ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
แมน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหอย สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยคือว่าบ่ให้ทิ้งคันมันออกงวดวันนึงงวดนี้อย่าลืมตามคือว่าจังสั้น
เออเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
เอาติดไว้บ่นี่คือจังไหน
แล้วแต่อัน หน้าก็แล้วกันแต่ว่า
ครับ
เป็นแต่เอาติดไว้ได้สี่หนึ่งเจ็ดนี่
ผมจำได้ติดหูเลยพ่อหอยบอกว่างวดวันนึงนี่ที่ปูปูลงปูพุ่มเพิ่นลงมาเพิ่นมาว่าสี่หนึ่งเจ็ดนี่ผู้ใดลบออกลบออกเฮ็ดหยังอย่าลืมเด้อ
แม่น อย่าลืมเลย
ถ้ามาลักษณะนี้ถ้าบ่ออกตรงงวดปุ๊บงวดต่อมาก็ให้ตามพ่อหอยบอกผมว่าจังซี่
ตาม แม่นครับ
เอาเขียนติดไว้จังไงเนาะพ่อหอยเนาะ
เขียนติดไว้จะหน่อยเอาแต่ว่ากะแนวทาง
เป็นตัวระวังเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นระวัง
ระวังเนาะ
ระวัง เพราะว่าเลขแม่นอีหลีคิดบ่ออกเลยนี่นะ
ครับ
อืม
ครับเลขเลขสี่หนึ่งเจ็ดนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเป็น
งวดที่แล้วเพราะว่าปูเพิ่นมา แบบอภินิหาร เออ
<laughs> แบบแบบแบบ
อืม
เขาเอิ้นว่าแบบยังไงนะมาแบบ
อืม แบบศูนย์มาเลยบัด
บ่ให้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะมาแบบ
แม่นบ่รู้ตัว อืม
ทันทีทัน
อืม
ทันทีทันใดโอ้เว้ากับบ่ถือจักสิว่าจังได
อืม
<laughs> ปัจจุบันทันด่วน
ครับก็บ่เป็นตาทิมว่าเอาไป
บ่เป็นแต่ทีมให้พิจารณาเบิ่งอีกอันนึง
พิจารณาเบิ่งอ่า
ครับพ่อหอยบอกผมงวดที่ผ่านมาบอกว่า ถ้าลักษณะจังซี่ที่เคยเป็นถ้าบ่ออกตรงงวดที่ปูมาแบบนี้ปุ๊บนี่ถ้ามันบ่ออกเสร็จงวดต่อมาให้ตามไว้
ให้ตามไว้
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่าเว้าสู่ฟัง
เอาสู่ฟัง
ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อหอย
แนวทางแม่นครับแม่น
ครับผมอ่ะโอเคชัดเจนครับพ่อหอย
ครับ
เอาอย่างไรงวดนี้ก็ให้เฮงๆเนาะพ่อหอยเนาะ
โชคดีมาทุกคนั
คร บผมเอาจังไรก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมพ่อหอยครับขอบคุณครั
ลำลำรวยๆ คร
ั
บขอบคุณครับ
บ